ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะเข้ามาถึงช่วงรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์วันนี้ วันนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณอนิชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดีแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
ค่ะเช้าวันศุกร์วันนี้ช่วงนี้ลมแรงใช่ค่ะนะคะช่วงนี้ลมแรงอากาศจะดีท้องฟ้าจะค่อนข้างแจ่มใสเพราะฉะนั้นใครที่ชมรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ในพื้นที่ไหนร่วมพูดคุยสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะพูดคุยกันแบบสบายๆค่ะนะคะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้ค่ะ
สำหรับภาพแรกกับภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือว่ามวลอากาศเย็นนะคะระลอกใหม่นะคะ จากประเทศจีนก็ได้ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านประเทศไทยตอนบนแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้คุณอวยชัยจาก หัวไซนครศรีธรรมราชนะคะ เข้ามาคุยบอกว่านครมีฝนไหมครับกำลังใส่ปุ๋ยปาล์มชมอยู่ในสวนปาล์มว้าวเสียงชัดขอบคุณมากเลยค่ะคุณอวยชัยนะคะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวรอกันครู่หนึ่งนะคะคุณอวยชัยคะต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ โดยภาพรวมก็มีเมฆบางส่วนค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์วันนี้ใช้สถานีตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สถิงพระณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ อยู่ห่างฝั่งไปของจังหวัดสงขลาและก็นครศรีธรรมราชนะคะ หลังจากนี้ไปค่ะ กลุ่มฝนนี้ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็สงขลาต่อไปค่ะ
คุณจรจากอำเภอเมืองนราธิวาสสวัสดีค่ะต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางค่ะ พัดปกคลุม อ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะ ก็จะทำให้วันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้านะคะ แล้วก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะ โดยในภาพรวมนะคะ ทั้งภาคค่ะ ก็ตั้งแต่เพชรบุรีลงมานะคะ จนถึงยะลานราธิวาสค่ะ การกระจายตัวฝนค่ะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคนะคะงั้นวันนี้หัวไทรนครศรีใส่ปุ๋ยปาล์มได้ตลอดทั้งวันไหมส่วนนราธิวาสวันนี้ช่วงเย็นจะมีฝนไหมคะคุณอนิชา
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะฝนโอกาสค่อนข้างที่จะน้อยมากอยู่นะคะก็ถ้ามีก็จะเป็นฝนเล็กน้อยตามชายฝั่งนะคะแต่ว่าก็ก็ตกน้อยมากค่ะ
น้อยมากนะคะอากาศจะค่อนข้างแบบไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะคุณอนิชา
ส่วน ค่ะใช่ค่ะส่วนนราธิวาสนะคะในช่วงเย็นนี้ก็เออไม่น่าจะมีฝนค่ะไม่มี
โอเคนะคะไม่น่าจะมีฝนออกกำลังกายได้เลยคุณจรนะคะฝากออกกำลังกายแทนพี่สัก สองสาม กิโล <laughs> วิ่งได้พี่ไม่ได้วิ่งนานมากแล้วคุณจร สองสาม อาทิตย์แล้วฝากวิ่งแทนสักสองกิโลนะไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
สำหรับพยากรณ์อากาศในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ก็จะมีฝนเล็กน้อยได้บ้างนะคะในช่วงเอ่อช่วงสายจนถึงช่วงเย็นนะคะก็จะมีได้บ้างอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็โซนที่จะเจอนะคะจะมีฝนได้ค่ะก็คือเป็นอำเภอตามชายฝั่งนะคะโดยเฉพาะทางด้านคาบสมุทรสทิงพระนะคะอำเภอเมืองนะคะที่จะมีโอกาสเจอฝนได้มากกว่าส่วนอื่นของจังหวัดค่ะ
แล้วช่วงนี้ในแถวคาบสมุทรสทิงพระระโนดหัวอ่าตรงนั้นเป็นยังไงบ้างอะคะหัวทรงหัวไทรนครศรี
ก็ในช่วงนี้ก็มีโอกาสเจอฝนได้บ้างนะคะนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะมากค่ะ
ปกติไหม อืม ไม่ได้เยอะมากนะคะโอเคพอดีเห็นน้องซาเนียหายไปน่าจะอากาศน่าจะค่อนข้างดีแล้วก็ปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะว่าได้ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสนะคะที่สนามบินกระบี่จังหวัดกระบี่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสูงสุดว่าได้
อือฮึ
สามสิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้ของวันนี้ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้นะคะวัดได้ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ถ้าเราขับรถหรือว่าเดินทางตรง direct นะคะสายใต้ลงมาเพชรเกษมลงมาเราจะผ่านหนองพลับไหมคะคุณอนิชา
ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> โอเคไม่เป็นไรค่ะใครทราบบ้างเอ๋บอกนี่คุณอวยชัยขับรถเคยขับรถลงมาจากกรุงเทพไหมอยากจะรู้ว่าหนองพลับมันอยู่ตรงไหนยังไงคือหัวหินเนี่ยผ่านแน่ประจวบชุมพรเอ่ออะไรอย่าง
อยู่อยู่เป็นเป็นอยู่ทางตะวันตกของของหัวหินอีกทีหนึ่งค่ะ
ของ อ๋อนั้น นั้นน่าจะไม่ใช่ งั้นงั้นน่าจะอยู่กันคนละเส้นใช่ไหมอ่าคุณธนพรหัวเราะดิฉันเลยอ่าโอเคไม่เป็นไรคือคุณอนิชาเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาไม่ค่อยเดินทางไปไหนไงเขาจะอยู่บ้านกับออฟฟิศนะคะเหมือนคุณธนพรหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจเผื่อว่าเราถามเส้นทางแล้วคุณอนิชาอาจจะแบบลุกขึ้นมาเดินทางบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดีไหมมีความเป็นไปได้ไหมคะปีนี้จะมี plan เดินทางหรือยังคุณอนิชา
ยังค่ะยังค่ะ
ยังนะคะโอเคยังไม่ทำงานเอ้ยยังไม่เที่ยวนะคะยังทำงานต่อนะคะยังคง ปีที่แล้วได้สองขั้นหรือยังคะทำงานขยันแบบนี้ เขาได้สองขั้นกันไหมเดี๋ยวนี้อะได้ใช่ไหมยังได้สอง
ไม่ไม่ไม่ได้เรียกเป็นขั้นนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นอะไรคะเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะเป็นแท่งหรือเปล่าคะ
เป็นเหมือน ดีเป็นเป็นระดับดีเด่นดีมาก
อ๋อ
พอใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้ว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 ปีที่แล้วได้ระดับไหนคะ
น่าจะดีมากค่ะที่แล้วค่ะ
โอ้เห็นไหมไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ถ้าไม่ซักก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าเขาได้อ่ารับอ่าดีมากนะคะการทำงานที่ดีมากเหมือนกันไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> คุยกับคนที่เนี่ยทำมีผลงานดีมากนี้บางทีดิฉันทำตัวไม่ค่อยถูกเพราะว่าเลเวลของตัวเองนี้มันไม่ได้ถึงนั้นนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่วิ่งเหรอครับพรุ่งนี้ไปวิ่งค่ะคุณจรพรุ่งนี้ไปวิ่งขึ้นเขาค่ะเราไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของปริมาณฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้นะคะก็วัดได้กับบางสถานีนะคะในพื้นที่ของเอ่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเอ่อแล้วก็นครศรีธรรมราชนะคะจะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีบ้างแถวชุมพรประจวบอยู่ด้วยนะคะก็ตั้งแต่ประจวบลงมาค่ะจนถึงนครศรีธรรมราชนะคะที่มีฝนตรวจวัดได้นะคะแล้วก็เอ่อฝนนะคะเป็นฝนที่อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่เอ่อตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะวัดได้เจ็ดจุดสี่
อืม ค่ะ
มิลลิเมตรค่ะ
ค่ะ เราจะทิ้งท้ายรายงานพยากรณ์อากาศเช้าวันนี้ฝากไปถึงพี่น้องชาวเรือชาวประมงแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราไม่ได้มานั่งรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเสาร์อาทิตย์วีคนี้เป็นยังไงบ้างคะในภาพรวมค่ะคุณอนิชา
ก็สำหรับในช่วงนี้เองนะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ได้รับอิทธิพลนะคะจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะที่มีกำลังปานกลางระลอกใหม่นะคะก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางด้านประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะในวันนี้นะคะก็เลยทำให้เอ่อเรื่องของฝนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงน้อยมากอยู่นะคะในช่วงนี้อาจจะมีได้บ้างนิดๆหน่อยๆตามชายฝั่งนะคะแต่ว่าก็จะตกแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของลมนะคะที่แรงขึ้นนะคะแล้วก็คลื่นลมนะคะที่มีกำลังแรงขึ้นนะคะในระยะนี้นะคะเอ่อไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยถ้าเป็นอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะนครศรีธรรมราชลงมาคลื่นสูงประมาณ
อือฮึ
สอง เมตรนะคะ แล้วก็สำหรับทางด้านอันดามันค่ะ ห่างฝั่งไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรได้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะ ทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคะ เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ
ค่ะ คุณจรคุยเพิ่มเข้ามาว่าเมื่อคืนตีหนึ่งเที่ยงคืนฝนตกที่นราธิวาสอ๋อเหรอคะดีค่ะมีฝนตกบ้างจะได้ฉ่ำนะคะชุ่มฉ่ำนิดนึงส่วนที่ถามพี่ว่าพี่วิ่งกี่กิโลก็เบสิกอะค่ะคุณจรก็สามสี่ห้ากิโลประมาณนี้นะคะอ่ะเป็นว่าร่วมพูดคุยให้แบบให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์วันนี้ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ คนฟังที่มาชมย้อนหลังสามารถทิ้งคำถามเข้ามาถามได้นะคะอ่าได้ค่ะ ส่งคำถามเข้ามาทิ้งคำถามมาถามได้นะคะ เผื่อว่าอ่าถ้ามีข้อสงสัยจริงๆ เดี๋ยวนักอุตุคุณอนิชาก็จะเข้าไปตอบให้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณอนิชา
ค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ ที่กำลังชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้นะคะ นี่คือการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศที่ออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ คลิกฟัง Indie ออนไลน์นะคะ indie dot on air dot one อยู่ที่ไหนส่ง message เข้ามาพูดคุยกับสุภาวดีคนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชมอยู่ในช่องทางเดิมอย่างคุณอวยชัยเนี่ยชมอยู่ในแพลตฟอร์มเดิม ถ้าไม่รบกวนรับรบกวนฝากคุณอวยชัยเข้าไปช่วยเขียนรีวิวให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากถึงมากที่สุดค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
สนับสนุนรายการลูกทุ่งอินดี้โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
เลือกผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ รู้ปัญหาของพื้นที่ ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมตัดสินใจ สอง เรื่องใหญ่ของประเทศ หนึ่ง เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ สอง ออกเสียงประชามติเพื่อแสดงความเห็นชอบ ไม่เห็นชอบ หรือไม่แสดงความคิดเห็นต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง